เซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นครับในอีกไม่กี่วันในวันที่ 28 มีนาคมนี้ครับที่จะเปิด OBT ให้กับเราเล่น ณ ปัจจุบันครับมีการเปิด CBT ให้กับเราเล่นครับตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 มีนาคมนี้ครับผมการผจญภัยครั้งใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ Ragnarok Landverse Genesis ที่เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดครับและมีการปรับสมดุลใหม่อะไรทุกอย่างเลย และเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างดีมากๆครับที่มีการเปิด CBT ให้กับเราเล่นในวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 มีนาคมนี้ครับใครที่อยากจะไปลองนะครับในส่วนของตัวเกมของเซิร์ฟ CBT ครับที่มีการปรับสมดุลใหม่ครับจาก Ragnarok Landverse ที่เป็นของประเทศไทย ปรับในส่วนของเรื่องของราคาแพ็คให้ถูกลงกว่าเดิมครับและทำให้เราเนี่ยสามารถจับต้องเล่นเกมนี้ได้ง่ายมากขึ้นครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองในส่วนของ CBT ครับ CBT ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคมถึงวันที่ 23 มีนาคม และตอนนี้นะครับก็มีการแจกโค้ดอะไรมากมายให้กับเราลองในส่วนของ CBT มีโค้ดเยอะแยะมากมายครับและทำให้เราเนี่ยสามารถได้ลองระบบทุกอย่างเลย ใครที่อยากจะได้โค้ดครับผมแนะนำว่าให้เราสามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิป เพื่อเข้าไปที่เว็บไซต์ครับจากนั้นเข้าไปที่ Discord ของ community ของเกม Ragnarok Landverse Genesis นั่นเองครับ ซึ่งโค้ดต่างๆให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ช่องคำว่า Code for you ครับจะมีโค้ดแจกให้เราครับตั้งแต่วันแรกที่เปิด CBT ซึ่งโค้ดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถสังเกตตรงนี้ได้ครับ โค้ดตรงไหนที่สามารถใช้ได้ ให้เพื่อนๆสังเกตครับ ถ้าเป็น Ragnarok Genesis CBT 2 แล้วอย่าลืมนะครับ รอบนี้คือ CBT รอบ 2 ถ้าตัวไหนขึ้นคำว่า CBT 2 ตรงนี้ก็คือโค้ดที่สามารถใช้ได้ครับ มันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคม ให้เราสามารถกรอกโค้ดพวกนี้เข้าไปใส่ได้ อย่างเช่นครับ ผมจะกรอกโค้ดนี้ เราจะได้ในส่วนของ pet scroll หรือไข่สัตว์เลี้ยงครับ 50 ใบ ในส่วนของ Battle Manual ครับ อยู่ที่ 10 ใบ แล้วก็ Boost EXP 300%ครับ Use คูปองครับ ตรงนี้ก็คือใช้ได้นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยโค้ดนะครับก็จะอยู่ที่วันที่ 21 นะครับ ให้เราใส่ทั้งหมดเลยครับ เราจะได้ของและเข้าไปเล่นในเกมนั่นเองครับ เราถึงจะทำตัวได้ไว ซึ่งหน้าแรกของเราครับ วิธีการดาวน์โหลด ให้เรานะครับล็อกอินและก็ลิงก์ในส่วนของ Wallet ซึ่ง Wallet ผมแนะนำให้เป็น Ronin นั่นเองครับ พอเราล็อกอิน Ronin เราต้องไปทำการติดตั้งโปรแกรม Ronin ด้วยครับ พอติดตั้งโปรแกรม Ronin ครับ ให้เรากดทำการเชื่อมต่อ เราก็จะได้ Account ในการเข้าเล่น เราก็กดคำว่า Windows ครับเพื่อดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดเสร็จมาปุ๊บ เราจะได้ในส่วนของไฟล์ เราก็จะได้ไฟล์ ROLGenesis Install นั่นเองครับ แล้วเราทำการแตะและติดตั้งเกม จากนั้นครับให้เรามาเข้ามาดูครับ ก็จะมีอะไรที่น่าสนใจมากมาย สิ่งที่มีการปรับสมดุลครับมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือระบบ Stamina ครับ จะส่งผลโดยตรงต่อการเก็บเลเวล หาก monster 1ตัวครับ ที่มี EXP ไม่ว่าจะมี EXP เยอะมากน้อยเพียงใดครับ Stamina ก็จะโดนหัก 1 ตัว ต่อ 1 หน่วย Stamina นั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ EXP จะไม่ส่งผลต่อ Stamina แต่จำนวนตัวจะส่งผลโดยตรงต่อ Stamina นั่นเองครับ เมื่อ Stamina หมดครับ เราก็ยังสามารถฟาร์มได้ แต่ EXP ของเราครับ จะโดนลดลง 1 ก็คือ EXP กับอัตรา drop จะลดลง 50%และเมื่อหากเราใช้ระบบ Automatic System หรือ Auto Farm เราก็จะโดนหักลบ EXP ครับ 70%และการขุดแร่ของภาคนี้ครับ ซึ่งภาค Genesis จะแตกต่างมากๆ ในการขุด 1 ครั้ง เราจะมีโอกาสได้รับ 1 ก็คือ Adamantine ครับ 2 ก็คือ Orichalcum 3 ก็คือ Elunium และในส่วนของ Land Crystal ต่อมาครับเรามาพูดถึงเรื่องของ Mining System หรือระบบการขุดครับ ซึ่งระบบการขุดในเกมนี้ครับ เราสามารถขุดได้จาก map Yggdrasil Leaf หรือ PK Map นั่นเองครับ โดยจะใช้ค่า Stamina 5-10 Stamina ในการขุดต่อ 1 ครั้ง Yggdrasil Leaf ครับ เป็น map พิเศษที่ใช้ในการขุดแร่ครับ ซึ่งเป็น map PK และสามารถต่อสู้กับผู้เล่นได้นั่นเอง คนที่ต้องการขุดแร่ครับ สามารถซื้ออุปกรณ์ได้จาก NPC ใน map นี้เลย ซึ่ง monster ใน map นี้เนี่ยข้อพิเศษก็คือสามารถ drop แร่ได้นั่นเองครับ ในเรื่องของ MVP ในการล่าบอส MVP ครับ ทุกๆ 4 ชั่วโมง จะมีบอสสุ่มเกิดตาม map ต่างๆ หากจำกัดไม่ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดมันก็จะทำการรีและเกิดบอสตัวใหม่ขึ้นมานั่นเองครับ จากภาคก่อนแล้ว เราก็จะเห็นว่า stamina ของเราครับ จะไม่ได้นำมาใช้ในส่วนของเรื่องของ EXP แต่จะนำไปใช้ในการเปิดกล่อง Loot Box ต่อวัน ตรงนี้ก็จะทำการยกเลิกทั้งหมดครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อเราเปรียบเทียบกับภาคเดิมครับ ภาคเดิมเราจะใช้ stamina ในการเปิดกล่อง Loot Box ไม่ว่าจะเป็นของต่างๆ ขยะ monster ภาคนี้จะ drop ออกมาเป็นขยะของ monster เลย และก็จะ drop เป็นอุปกรณ์และการ์ดเลยครับ ซึ่ง stamina ของเราครับก็จะถูกทำการซื้อจาก shop ของตัวเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นขวด stamina หรือ Nova Space ครับ ที่เราสามารถซื้อได้จากในเมืองนั่นเองครับ ในส่วนของเซิร์ฟนี้ 1 ก็คือในเรื่องของ Pre-sale ครับ ถ้าใครอยากจะซื้อในส่วนของ Pre-sale Pre-sale ก็จะมีการขายโดยใช้เหรียญ ION ซึ่งเหรียญ ION ก็ไม่ยากครับ ให้เราทำการไปซื้อเหรียญ USDC มา และไปทำการ swap เป็น IO จากนั้นครับพอเราเข้ามาหน้านี้เพื่อนๆก็สามารถเชื่อมต่อกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็น MetaMask หรือ Ronin Chain ก็ได้ครับพอจากนั้นครับเราก็ทำการ convert แต่อันดับแรกเราต้องมีเหรียญ USDC ก่อนนะครับ ใน chain ของ Ronin จากนั้นครับให้เรากด convert แบบนี้ครับ และเราก็ทำการ convert ในส่วนของ USDC 100 ดอลลาร์ครับ ก็จะเป็น 100 ION นั่นเองนะครับ 1 ดอลลาร์ต่อ 1 เหรียญ ION นั่นเองครับ ถ้าเราจะทำการซื้อในส่วนของ Pre-sale ให้เราสังเกตครับมันจะมี 3 กล่อง กล่องทุกอย่างผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังครับ ก็จะมี 30 ไอออน 100 ไอออน 300 ไอออนครับ กล่องบอลแพ็กเกจครับ 1 ก็คือจะเป็นกล่องสุ่ม costume ของที่ได้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ชิ้นหรือ 4 ประเภทครับ 1 ก็คือ Headgear ในส่วนของ Upper ในส่วนของหัวนั่นเองครับ เราก็จะได้ในส่วนของ Costume Moving Angel Wing 2 ก็คือในส่วนของ Headgear ใส่หูนะครับ ก็จะเป็น Costume Angel Wing Earth 3 ก็คือในส่วนของปีกนั่นเองครับปีกก็คือถ้าใครไม่ได้ costume ถ้าได้ตรงนี้ก็ดีมากเลยครับ ก็จะเป็น Angel Stone ซึ่งค่าสถานะที่เราได้ครับ ก็จะเป็น EXP บวก 2%และอัตรา drop อีก 2%ครับ ถ้าเราใส่เข้าไปในตัวละครของเรา ถามว่าความคุ้มค่าคืออะไรนั่นเองนะครับ เรามาดูครับในการที่เราซื้อ เราจะได้ในส่วนของ Moonstone ครับ โดย Moonstone เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 2,000 ซึ่งมูลค่าครับอยู่ที่ประมาณ 20 ไอออนนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้ว และของต่างๆที่เราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 ก็คือฉายาครับ The Beginner เราก็จะได้ All Stack บวก 1 แล้วก็ในส่วนของ Battle Manual ครับคูณ 10 เลย Job Manual คูณ 10 ครับ แล้วก็ในส่วนของไข่สัตว์เลี้ยง Pass Score ครับคูณ 3 แล้วก็สิ่งที่เราได้ครับก็คือคูณ 3 เลยนะครับ ในส่วนของ Ultimate Fire Wing ก็คือเราจะสามารถวิ่งได้ทั้งหมดเนี่ย 3 วันเลยนะครับ ฟรีเลยนะครับผมตรงนี้นะก็จะประหยัดในส่วนของการใช้เซนีของเราได้ค่อนข้างเยอะ และอีกส่วนหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ให้เยอะเหมือนกันในส่วนของใบ buff นะครับผมในส่วนของอีเวนต์คูณ 50 เลยครับ ก็จะเป็น buff AG ตรงนี้ก็จะเป็น buff Blessing Score ครับคูณ 50 และตรงนี้ก็จะเป็น free ticket กาฟา store นั่นเองครับ ก็คือเราสามารถกดใบตรงนี้แล้วเปิด store ได้เลย อยู่ที่ map ไหนก็ได้คูณ 15 นั่นเองครับ แล้วก็ฟรีกาฟา transport หรือ warp นั่นเองครับ เราสามารถกดใบนี้แล้วก็ warp ได้เลย โดยไม่ต้องจ่ายเซนีกับกาฟา NPC นั่นเองครับ และอีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็น 1 กล่องในการลุ้น random ครับ P-Cell Premium เอาละครับต่อมาเราไปดูราคาต่อมาก็คือ 100 ไอออนครับ 100 ไอออนผมก็จะคูณให้เพื่อนๆดูนะครับ 100 คูณ 34 ผมขอคูณ 34 นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,400 ซึ่ง 3,400 ครับ สิ่งที่เราจะได้ครับนี่ก็จะเป็นกล่องสุ่ม costume ที่เป็น golden นั่นเองครับ ก็จะมีสีทองอร่ามนะครับ ก็จะสวยมากขึ้นในส่วนของ costume นั่นเอง อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วครับว่าจะชอบความสวยแบบไหนสีขาวสีทองแล้วกันครับ แต่สิ่งที่เราได้ครับในส่วนของ Golden Angel Stone ในส่วนของหินครับ เราก็จะได้ในส่วนของ EXP บวก 2%ครับ อัตรา drop อีก 2%และสิ่งที่ได้เพิ่มต่อมามากกว่ากล่อง 30 ไอออนนั้น ก็คือในส่วนของ EXP บวกมาอีก 5%ครับ และอัตรา drop บวกมาอีก 5%ครับ และ All Stack Moving Speed บวกมาอีก 5%ครับ ตรงนี้คือความคุ้มค่าระหว่าง 30 ไอออนและ 100 ไอออนครับ ตรงนี้แหละ ถ้าสมมุติว่าเราสุ่มได้ตรงนี้เนี่ย โอ้โห EXP ของเรากับอัตรา drop ของเราค่อนข้างขึ้นจะขึ้นไวมากๆครับ เพราะอย่าลืมครับเกมภาคนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออัตรา drop ครับ ยิ่งเรามีอัตรา drop ที่สูง เราก็จะมีอัตรา drop ในการ drop การ์ดเวลาที่เราฟาร์มครับ ยิ่งการ์ดตัวไหนที่มีมูลค่า เราก็ต้องการฟาร์มอยู่แล้วครับในช่วงแรก ถ้า drop มานี่เราก็ค่อนข้างที่จะดวงดีมาก และสามารถทำทุนและนำไปขายในตลาด Marketplace ได้นั่นเองครับสิ่งต่อมาที่คุ้มที่สุดนะครับก็คืออย่างที่บอกครับก็จะคือเราจะได้ในส่วนของ Moonstone 7,000 Moonstone ครับมีมูลค่าอยู่ประมาณ 70 ไอออนนั่นเลย 70 ไอออนหรือ 70 ดอลลาร์นั่นเองครับและกล่องสุ่มและจากนั้นครับเราก็จะได้ในส่วนของฉายา All Stack บวก3ครับโอ้โหนี่แจ่มมากเลยนะครับและจากนั้นครับเราก็จะได้ pet Spirit การันตี scroll ครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่การันตีนั่นเองเราจะได้สัตว์ rare มาเลยครับ1ตัว โดยเราจะต้องทำการสุ่มนะครับแต่เป็น rare 1ตัวการันตีเลยครับอันนี้ก็คือความคุ้มแล้วแหละนะครับถ้าสมมุติว่าเราเล่นสายคีแล้วเราได้ไปได้สัตว์ rare ที่ให้กับสายคีของเราอันนี้ก็คือคุ้มเลยนะครับ1วัน7ชิ้นนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับกล่องนี้และจากนั้นครับก็จะเป็นเซนีทำการ random หรือสุ่มเซนีครับมา5กล่องเซนีที่ทำการสุ่มครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 1M หรือ 1 ล้านเซนีนั่นเองครับจากนั้นครับก็จะเป็น Adamantine Blessing คูณ 10 ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาไปใช้ทำการตีบวกนั่นเองครับต่อมาก็จะเป็นกล่องอีรูและก็โอริ random ครับอันนี้ก็จะผสมผสานในการตีบวกนั่นเองใครที่ซื้อกล่อง 100 ไอออนเนี่ยก็จะตีบวกได้ก่อนชาวบ้านเลยครับจากนั้นก็จะเป็น P-Cell Premium Random นั่นเองครับต่อมาครับก็คือกล่องที่ top ที่สุดอันนี้ขึ้นอยู่กับคนที่สายลงทุนครับซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นเขานะครับที่ยังมีจำนวนที่ว่างอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือจำนวนที่เหลืออยู่ในสต็อกนั่นเองเราก็จะสังเกตเห็นว่าจำนวนที่เหลือนะครับ300ไอออนเนี่ยเหลืออยู่ที่520 กล่องเองนะครับก็ถือว่าคนเนี่ยจับจ่ายใช้สอยในส่วนของ300ไอออนเนี่ยค่อนข้างเยอะเรามาดูของที่ได้ครับจะเวอร์วังอลังการหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ costume นี่ครับ costume rainbow เลยครับสีอันนี้ก็คือ costume เทพนะหรือ god เลยนะครับถ้าใครได้ชิ้นไหนชิ้นหนึ่งแล้วไปวางขายในตลาด Marketplace เนี่ยค่อนข้างคืนทุนไวนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับแต่มันจะได้ค่อนข้างยากนะถ้าเราได้ในส่วนของ rainbow ถ้าเราได้ในส่วนของ Rainbow Angel Stone ครับสิ่งที่ได้ครับ1 EP 5 อัตรา drop 5 ครับและเราก็จะได้ในส่วนของ EP เพิ่มขึ้นมาอีก 10 ครับโอ้โหและก็อัตรา drop เนี่ยบวกไปอีก 10% นั่นเองและ All Stack บวก 2 ครับ ASPD บวก 1อันนี้คือดีมากเลยนะครับผมและก็ลดไล่อีก 30% ครับ Moving Speed เพิ่มอีก 5% อันนี้ก็คือหิน buff เทพเลยก็ว่าได้ครับแล้วก็ต่อมาครับอันนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 20,000 ไอออนนะครับผมก็มีมูลค่าอยู่ประมาณ 200 ไอออนนั่นเองครับฉายาครับก็จะได้ All Stack บวก 5 แล้วก็สัตว์ rare การันตีครับมา 4 ตัวเลยครับผมเซนี10 กล่องนะครับก็จะเพิ่มคูณ 2 เข้าไปเลยนะครับ Adamantine เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 โอ้โห ตีบวกกันสนั่นเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เอาละครับสำหรับกิจกรรมต่อมาเรามาดูครับ ก็จะมีในส่วนของ Airdrop ด้วยครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้จริงๆ เปิดจริงในวันที่ 28 นะครับอย่าลืมเข้าไปดูในส่วนของ Airdrop ด้วยครับ ซึ่ง Airdrop ครับเขาก็จะให้เราเนี่ยล็อกอินนะครับทั้งหมด 7 วันเพื่อรับของรางวัลฟรี ซึ่งทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 วันแล้วในการล็อกอิน ก็จะเหลืออีกอยู่ประมาณ 2 วันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 6 ที่ผมก็จะทำการเช็คอิน เช็คอินสิ่งที่เราได้ครับนี่ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นของฟรีครับพอยเนี่ยก็จะเอามาเก็บสะสมเพื่อแข่งอันดับ ranking leaderboard นั่นเองครับ และก็สิ่งที่ต่อมาครับเราอย่าลืมเข้าไปตอบคำถามด้วยนะครับ ต่อวันตรงนี้ก็จะเป็นได้ในส่วนของ EP ด้วยนะครับ แล้วก็ของรางวัล ต่อมาที่เขาให้เราทำครับที่เราจะได้นะครับในส่วนของ Job Manual ก็คือให้เรานะครับทำการเชื่อมต่อ Community Twitter Discord และก็ Facebook นั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นการ Connect Wallet ครับ การที่เรา Connect Wallet ก็อย่างที่บอกครับผมแนะนำให้เป็น Ronin ถ้าเราทำการ Connect Wallet หรือลิงก์กระเป๋านะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ สิ่งที่เราได้ครับ เราก็จะได้ในส่วนของ small buff แล้วก็ medium buff ครับ แล้วก็จำนวน point อันนี้คือดีมากนะครับ เป็น buff ที่ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ไวมากขึ้นครับ damage ของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมาก และจากนั้นครับเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้ตายตัวเลยครับหนึ่งก็คือจะเป็นภารกิจในการเล่นเกมของเราครับ อย่างเช่นภารกิจแรกครับให้เราเนี่ยหาใช้ auto play ในการเล่นเกมนะครับพอเราเข้าไปในเกมเราก็ทำการเอา Moonstone ที่เรากรอกโค้ดแล้วเราก็ทำการไปซื้อในส่วนของบอท auto นั่นเองครับ แล้วเราก็ไปกดใช้ เขาก็จะให้ของรางวัลครับ ก็จะมี level 10 Blessing Scroll แล้วก็ buff ในส่วนของ AGI ด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของ Point เก็บสะสมไว้ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 ก็จะเป็นภารกิจให้กับเราทำเลยครับ แล้วก็ในส่วนของหัวผจญภัยด้วยครับ ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนคลาสเป็น2-1 ถึงเลเวล 90 ครับ เป็นรางวัลสุดท้ายที่เราจะได้ ถ้าเราเก็บสะสมครับทั้งหมดเนี่ยครบ 15 ภารกิจครับ เราเห็นไหมครับข้างล่างเราจะได้ Adamantine ฟรีด้วยครับ โอ้โห นี่คุ้มมากเลยนะครับผม แล้วก็กล่องผู้เล่นอัตโนมัติ 12 ชั่วโมงครับ อันนี้ก็คือของฟรีที่เราจะได้ในการเล่น CBT นะครับ ตัวนี้เป็นกิจกรรม Airdrop ให้พวกเรานะครับ อย่าลืมเข้ามาดูตรงนี้ด้วย แล้วก็เข้ามาเล่นครับ แล้วก็รางวัลนะครับ กระดานผู้นำถ้าเราเก็บสะสม point จากกิจกรรม Airdrop ครับ สิ่งที่เราจะได้ครับ เรากดดูรางวัลจัดอันดับครับผมนี่ อันดับ1ถึง50 ครับ โอ้โห Mastery กล่อง Legendary ครับ การันตี Rich Genesis Land Mint โอ้โห1ถึง50 นะครับ นี่คือรางวัลที่ดีมาก 51ถึง300 ครับ ของอันดับนะครับ ก็จะได้ Mastery Box Epic ครับ 300ถึง1,000 Mastery Box Rare 1,000ถึง2,500 Mastery Box นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลสำหรับภารกิจ CBT หรือ Airdrop นั่นเองครับ ตอนนี้เราสามารถเข้าร่วม Airdrop ได้นะครับ CBT ยังไม่หมด เราสามารถกดดาวน์โหลดที่เกมได้เลยอยู่หน้าเว็บนะครับ แล้วก็ติดตั้งแล้วก็ลิงก์กระเป๋า แล้วเราก็สามารถเข้าไปเล่นเกมได้เลย เกมก็บอกเลยนะครับว่ามีการปรับสมดุลมาใหม่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งการปรับสมดุลครั้งนี้ก็ทำให้เราสามารถจับต้องอะไรได้ง่ายมากขึ้นครับ ในการซื้อของต่างๆ ในซื้อของในช็อปครับ เราก็สามารถซื้อง่ายทำตัวได้ง่ายครับ แล้วก็มีระบบที่ดีมากขึ้นครับในการซื้อขายในตลาดกลาง ขายตลาดกลางของ Ragnarok Landverse Genesis ครับ ก็จะใช้นะครับ ซึ่งกระเป๋าเราเชื่อมต่อกับอะไรครับ อย่างเช่นของผมนะครับ เชื่อมต่อกับ chain Ronin ผมก็จะทำการซื้อขายโดยผ่านเหรียญโรนินเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไอเทมที่มีการวางขายในตลาด ก็จะทำการซื้อขายโดยโรนินนั่นเองครับ ราคาตรงนี้ก็จะเป็นราคา CBT อยู่นะครับ อันนี้ยังไม่เปิดจริงนะ เป็นราคา CBT แล้วสามารถเสกเหรียญโรนินเนี่ยมาทำการซื้อขายได้ก่อนเลยครับสำหรับเหรียญโรนินนะครับ เราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเคยเล่นในส่วนของ Ragnarok Landverse ในตลาด Marketplace ต่างๆ ก็จะมีการขายทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไอเทมต่างๆ การ์ด costume ที่เราได้ ก็สามารถนำมาขายตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป